สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พอกันในช่วงนี้ช่วงเช้าของวันที่ 30 <coughs> วันนี้เป็นมื้อพักแรม มื้อนี้ 30 บ่จัน พักแรมเมื่อคืนนอนนี่แหละพี่น้อง
มองไหนละมองนี่
นี่แหละนี่แหละ
แย่งมองมันไม่แย่ง
<laughs> เนี่ยเสื้อผ้ายังพอได้เก็บเลยพี่น้องเด็กน้อยตากผ้าหลังจากฝนตกหนักมื้อวันที่ 28บ่ ชุดเสื้อผ้าเปียก ฝนตกแห้งดีที่พี่น้องหมดเลย จนยกเลิกสองงานนี้ ทำให้ได้เลิกยกเลิกสองงานนี้ มื้อวันก่อนนั้นถ้าผู้ใดบ่เจอสิบ่ รู้จักว่ามันแห้งส่ำใด เทิงลมเทิงฝนมาพร้อมๆกันโอ้ยสุดยอดเลย <coughs> คุ้มเต้นก็สิบ่อยู่ครับพี่น้องครับ เอาบรรยากาศยามมื้อเช้า ฝากพี่ฝากน้องแฟนคลับ FC กัน ที่นี่บรรยากาศสดชื่นครับพี่น้องเพราะมันอยู่กลางทง ทางทุ่งกับป่าเขาพี่น้อง <coughs> เป็นกลางทงเป็นป่าเขา น้ำไหลแห้งพอใส่ได้บ่ <coughs> ไหลแห้งพอใส่ได้บ่ พอพญาก็นอนนี่ครับเมื่อคืนนี่ นอนก็บ่ฝันหยังเด้ มิดซีดีเลย เมื่อยบ่หึ ย้อนความเมื่อยความเพลียบ่วะ ก็พากันนอนนี่แหละพี่น้อง นอนตามนี่แหละ สังเกตเบิ่งบ่ทันมีผู้ใดลุก พู้นยังนอนกลน ทวนๆอยู่ พู้นน่ะ ยังพากันนอนกลนทวนๆอยู่ครับยังมีผู้ใดลุกเลย ผู้หนึ่งก็ทำท่านอนนี่หน้านี่ตาเบิ่ง เบิ่งโทรศัพท์อยู่ <coughs> นี่คือบรรยากาศยามมื้อเช้า ที่รอบๆวัดนะครับพี่น้อง อัน พวกห้องน้ำมีทางเดียวนี่บ่พวก ห้องน้ำมีทางเดียวนี่บ่ หม่องพักอยู่นี่คือวัดหนองโสนครับพี่น้องครับ พุ้นบรรยากาศโอ้เย็นสดชื่นดี บาง คนก็คือเป็นเทิงศาลาพักเทิงศาลาครับพี่น้องครับจะเป็น แดนเซอร์ ซึ่งวัดนี้เพิ่นก็กำลังก่อสร้างบางอย่างครับพี่น้องครับก็บ่รู้ว่าก่อสร้างอิหยัง เห็น เข้ามาทีแรกก็เห็น นี่ก็คือแผนกช่างมื้อนี้พี่น้อง ย่างอยู่นี่ แผนกช่าง แผนกช่าง โอ้ตรงนี้เป็นศาลาวัดใหญ่พี่น้องเป็นศาลาเป็นหลวงปู่ตัวนี้ อยู่เทิงๆ <coughs> แม่นไผแน่นอนตามนี้ โอ้อาจารย์นักดนตรี พากันแยกมานอนนำนี่ดิ นี่ก็ เลยแม่นแผนกช่างเพิ่นบ่ แผนกคอนวอยไปพร้อมกัน นี่นะครับ เป็นป่าไม้ป่าไหลนก นกหลาย เอ้า <coughs> ทางนี้ก็ไทเฮาติบ่อยู่ พากันนอนอยู่นี่ติ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มียุงบ่หั่น มียุงบ่
มีแน่อยู่ครับได้ยากันยุงจุด
<laughs>
พัดลมหยังใส่กลางเว็น้
โอ ย
ว่าอยู่ได้อยู่ครับ
ยุงบ่กัดติเต้
นอนไม่มีการไปดูพ่อ บ่ทันได้นอน <laughs> บ่ก็มาเต้น
เลิกจักทุ่มเลิกจักทุ่มมื้อคืนนี่
มาฮอดก็ตี 5ครับ อะไรครับ
พาเลิกจักทุ่ม
เลิกตี 3พุ่นครับ
อ๋อ
มาฮอดพี่ก็ตี 5แล้ว
ตี 5พอดี
เมียนครับ
<laughs> โอ้
จักหน่อยก็ยังสิได้พากันนอน
นอนกลางเว็นเอา
ครับนอนยามเว็นเอา
วัดนี้เป็นตานอนเพราะฮ่มหลาย
ครับ
ฮ่มไม้ฮ่มหลายๆ
จักหน่อยแดดไล่ก็สิได้ย้ายเข้าฮ่มพุ่นนะครับ
พู้นน่ะฮ่มกกไทรฮ่ม
ฮ่มเบิดมื้ออยู่แล้ว
แม่น ต้นคูนต้นหยังมีแต่ฮ่มทั้งนั้น
ถ้าพุ่นมันก็ย้ายออกเจ้าของก็จั่งสิย้ายเข้าไปตั่วบัด
โอเค เออ นี่ฮ่มไทรบ่ฮ่มใหญ่ อันนั้นหมวดช่างเขาเจ้าแม่นบ่ หมวดช่าง
ขยับเขยื้อนแล้วแต่ละคน
แล้วค่อยหยับเข้าไป คนหลายบ่เมื่อคืนนี่ นี่นะครับพี่น้อง พื้นที่วัดต้นไม้หลายพี่น้อง ร่มรื่นขนาดเลย มื้อวันที่ 1 จั่งค่อยพ้อกันครับพี่น้องครับ วันที่ 1 พ้อกันอยู่ที่นวนคร หม่องเก่าเวลาเดิมครับพี่น้องครับ ข้างปั๊ม ปตท. <coughs> พี่น้องแฟนคลับ FC ท่านนั้นก็อย่าลืมให้กำลังใจ ทางนี้สิเป็นหน้าวัดครับ ทางประตูวัด <coughs> แสงทองกำลังโผล่ยามมื้อเช้า โอ้ ยอดนี่ถืกเด็ดไปซะแล้ว เป็นไผน้อมาเด็ดอันนี้ <laughs> เป็นไผมาเด็ดเอาหน่อยเนาะ โอ้ เด็ดให้มันแตกยอดบ่ <coughs> โอ้ ต้นดอกไม้งามเนาะ ต้นเตี้ยๆ ก็เกิดดอกเว้ย เนี่ย เส้นดอกนี่ครับ เอิ้นต้นหยังบ่นี่พี่น้อง เอา ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณแฟนช่องแฟนคลับ FC <coughs> สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ทุกกำลังใจทุกดวงใจที่มอบให้ครับพี่น้องครับ วัดนี้เดินกว้างได้พอสมควรพี่น้อง หน้าวัดก็เป็นคลองน้ำไหล ทีมงานมาอาบน้ำอยู่นี่เมื่อคืนนี่ก็ โอ้ คักเติบอยู่ สาธุปู่ย่า เอา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำรวย ร่ำรวยครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ